สวัสดีครับ ต้นชาวล็อกครับ วันนี้สาย โฟร์วิวไม่ควรพลาดนะครับ ผมจะมาแนะนำรถรุ่น Spark เครื่อง สามพัน นะครับ สีเทาลัมโบ พร้อมชุดแต่งเท่ๆเต็มคัน และลงล้อสวยมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโปรคันนี้มีอะไรบ้างและแต่งอะไรบ้างเชิญรับชมครับ สวัสดีครับ ต้นชาวล็อกนะครับอ่าเราก็มาอยู่กันที่อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Spark ครับ แต่คันนี้เป็น Spark ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ พร้อมกับชุดแต่งเต็มคันนะครับ มาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันแต่งออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนเชิญรับชมครับ ด้านหน้าของเจ้า Spark สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับ นี่เลยครับ เราใส่ไฟโปรเจคเตอร์หน้านะครับ พร้อมไฟ daylight นะครับอ่านี่ก็เป็นกระจังหน้าของมันนะครับ แถมตัวนี้เนี่ยยังเพิ่มไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวครบนะครับ โอ้โห แนวแนวแนวนี่เท่เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างกันต่อครับ นี่นะครับของแต่งของรถคันนี้นะครับแม็กเนี่ยลงเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับอ่าแม็กลายสวยเลยพร้อมยาง Hankook นะครับสำหรับโฟร์วินเลยครับ แล้วก็คิ้วล้อนะครับอ่าออกมาสวยเลยครับทรงสปอร์ตครับอ่านี่ก็คือตัว Spark สามพันนะครับ พร้อมกับบันไดข้างนะครับ ทรงสวยครับ สี่คูณสี่นะครับ สวยงามครับ คันนี้ก็ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยนะครับ รอบคันหน้าเต็มพร้อมกันศาสตร์นะครับ แถมยังมีนี่เลยครับ คอกนะครับ เสมอหัวเก๋งนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมไกลนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยเท่ขนาดไหน อ่านี่แค่ด้านข้างนะครับ โอ้ลงตัวจริงๆครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังต่อครับ ด้านหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายทรงสปอร์ตนะครับ สวยมากครับตัวนี้ เหมาะสำหรับรถ โฟร์วิว เลยครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีไฟนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตัวที่ลากจูงนะครับผม โอ้ สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ ด้านหลังเราก็ปูพื้นกระบะแม็กไลเนอร์ครบนะครับ งดงามมากครับ มาดูภายในกันดีกว่าครับ อ่า นี่ภายในนะครับ ก็จะเดิมๆปกติของรถรุ่น Spark นะครับ พวงมาลัยสามก้านนะครับ คันนี้เนี่ยระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเบาะ พี วี ซี ทรงสปอร์ตนะครับ สามารถปรับแยกได้นะครับ คันนี้ก็ปรับเอนได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยก็มีกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับผม และก็ล็อกเบรกกันขโมยนะครับ สวยงามครับ ถ้าสนใจ รถ Spark แต่งแนวนี้สวยๆเท่ๆอย่างนี้ ก็ทักเข้ามาถามต้นได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ เอาไว้นะครับ ก็ ผมก็จะบอกเงื่อนไขนิดนึง เงื่อนไขเนี่ยคันนี้ก็ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามารถกู้ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ หรือลูกค้ามีประวัติแบ็คลิสต์หรือประวัติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อ่า เรามีทางออกนะครับ ก็จะมีวิธีให้ลูกค้าได้รับรถอยู่นะครับผม ก็ เข้ามาทักทายกันเลยนะครับ เข้ามาสอบถามได้ตลอดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณมากครับ